วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตการท,ทําท่าอะไรก็ไม่รู้โดยกุ้งนะคะไอ้ทำโยคะค่ะอ <laughs> เอาให้สําเร็จค่ะมิใช่นย,ยังไม่สําเร็จน,นะคะ <laughs> กุง้งขาพยายาวก็ค่ะเพื่อหุ่นเพรียวกระชับ <c oughs> <laughs> ขั้นแรกนะคะเราต้องเกรงหน้าทอนะคะ <c oughs> ค่ะ <c oughs> แล้วก็วางตัวลง <c oughs> นะบนเก้าอี้นะคะ <c oughs> โอ้งดงามมากเลยค่ะเจียวผมเองหน้าก่อนสไตล์ลิดไม่ช่วยจัดผมหน่อยจัยผมให้นะคะเมือแต่งกันแล้วเร็วเร็วโอเคค่ะสวยค่ะหน้าเขียวนะอุ้ยถ่ายหน้าเร็วเออเสียวอ๋อหน้าสวยมากเลยค่ะ ซาลาเล็กหรือเปล่าเล็กเล็กมากไหมคะระวังขยามขยามยามคือว่ากดของกดของสนามจันนะคะโอ้ย้อนแสงมากเลยค่ะลงทุนเลยคะไปซื้อเสื้อมาเลยค่ะกดของสนามจันนะคะไม่ให้คนใส่เสื้อแขนกุดเข้ามาตัวนี้ไปสามรอบเลยค่ะที่นั้น ไม่มีไม่มีใครทำโยคะอีกหรอเลื่อนหัวแล้วค่ะตอนนี้ป้าหนักนมฉันหนักกว่าแกเหรอเดี๋ยวให้ให้ป้าทำโยคะก่อนคุณจะดูวิธีการทำที่ถูกต้องนะคะค่ะเอออันนี้คือวิธีที่ผิดกุ้งไปปิดปิดท้ายด้วยค่ะปิดท้ายค่ะปิดหวาน่ะ ได้แล้วทุกคนบินได้้ปที่ขอบเลยเอาขาชีฟ้าด้วยขาชีฟ้ามันมันตกค่ะทุกคนบินได้ค่ะเอาสะบัดบ๊อบหน่อยค่ะสะบัดบ๊อบไม่ได้ค่ะหน้ไม่อย่อยแล้วก็่อย ญหาของผู้หญิงนะคะปรับสมดุลไม่ได้ค่ะโอเคอังโอเคแล้วสวยแล้วไปล้ทุกคนบินได้ค่ะมักสุประสาทมากอะโอเคนะคะแสงหมดแล้ววันนี้แค่นี้วันนี้วันที่อะไรวะวันนี้วันที่สองมีนานะคะปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าค่ะจบการถ่ายทำแค่นี้ทัดทัดจิ๊ก๊